เหนื่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้เรามาขึ้นที่ถ้ำเมืองออนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู่นเลย ครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในถ้ำเมืองออนแล้วนะคะ มันก็จะมีหินงอกหินย้อยนะคะ หันหน้ามาหน่อยสิคะ คุณชิกกี้ คุณไอดิว โบกมือ bye bye กับกล้องหน่อยค่ะ ตรงนั้นคือทางขึ้นนะคะ พี่ฝ้ายโบกมือให้หน่อยค่ะ ดูสิคะถ้ำใหญ่มาก ดูพี่ฝ้ายเนาะ พี่ฝ้ายตัวเล็กไปเลย
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา พญาภุชงค์นาคราชเจ้า วิสุทธิเทวาปูเสมิ
ทางขึ้นทางลงนะคะ ก็จะมีความสวยงามอยู่ในตัวเอง โอ้นี่ก็จะสวยมากเลยค่ะ ดู โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยพญานาคนะคะ แต่ว่าเขาห้ามสุภาพสตรีเข้านะคะ
มา
เราก็กำลังจะเดินออกจากถ้ำกันแล้วนะคะ ค่อนข้างเหนื่อยเลยค่ะ โอ้ยชิกกี้คือแข็งแรงมากนะคะนางวิ่งเลยนะคะ ดู ทักทายกล้องหน่อยเร็ว